สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นคลิปแรกของปีใหม่เลยนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวสองตัวละครใหม่นะครับผมนี่ครับผม Firework Ball กับ Sleep Ball นะฮะนี่ครับตัวนี้ละตัวนี้มันเท่มากเลยนะเนี่ยผมชอบตัวนี้มากนะฮะยังไม่เคยเล่นเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นต้องวางตัวฟาร์มเงินก่อนนะครับผมสองตัวนี้นะค่าวางห้าร้อยกับค่าวางเจ็ดร้อยห้าสิบนะสำหรับตัว Sleep Ball จะวางแพงกว่านะ Sleepy Ball เออโอเคนะฮะ นี่ครับเออตัวนี้เก่งมากนะเพราะว่ามี melee damage แล้วก็ เอ โอ อี นะรู้สึก feeling เหมือนตัวละครเออเขาเรียกอะไรนะไอตัว ไอตัว Jester อ่ะเออนั่นนะฮะส่วนไอตัวนี้ผมไม่รู้ทำอะไรได้นะเนี่ยมี target ด้วยคืออะไร target target คืออะไรก็ไม่รู้ พอกดปุ๊บมันคืออะไรมันจะแบบทำอะไรได้อันนี้อันนี้ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับผมแต่ตัวนี้คือเป็นตีแบบ ตีแบบ เอ โอ อี เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราคูณสี่ก่อนนะฮะต้องการฟาร์มเงินนะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟาร์มเงินก่อนแล้วกัน สี่ฟาร์มเงินก่อนนะฮะ มาเงินมาเงินมาเงินมาต้องใช้เงินเยอะนะครับ <coughs> โอเคขั้นแรกของตัวนี้นะฮะอัปเกรดขั้นแรก ห้าพัน นะครับผมขั้นต่อไป สองหมื่น นะฮะ ขั้นต่อไป สี่หมื่น นะครับผม อ่า ต่อไปขั้นขั้นต่อไปแสนห้านะน่าจะเป็นขั้นตันแล้วนะครับโอ้โหแรงมากแล้วเนี่ย แรงมากๆแรงมากๆนะฮะ ขั้นต่อไปนะฮะอัปเกรดเลย ปึ๊บอ่าตันแล้วครับผมตัวนี้นะฮะสำหรับตัวนี้นะเป็นขั้นแรกนะฮะ ห้าพัน นะครับผมขั้นต่อไปนะครับผม หมื่นห้าพัน นะฮะ ขั้นต่อไป ห้าหมื่น นะครับผมขั้นต่อไป หนึ่งแสน นะครับผมขั้นต่อไป ห้าแสน เลยเหรอโอ้โหพระเจ้าจอร์จยอดเบอร์นะฮะ ห้าแสนเลยเหรอวัยรุ่นแรงเหมือนกันในราคานะฮะงั้นเดี๋ยวต้องอัปเกรดตัวนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความโหดมันเป็นยังไงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บอัปเกรดไปแต่ตัวนี้เก่งมากๆแน่ๆเลยผมดูนะ meta แน่นอนนะตัวนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะคือโชคดีมากที่มีตัวนี้ออกมานะฮะทำให้ผู้เล่นใหม่เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอเคนะครับผมใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นี่ดีใจด้วยนะครับผมเล่นง่ายเลยนะฮะแต่ตัวนี้ผมไม่รู้มันคือทำอะไรได้ปัญหานี่แหละแห่งชาติเลยนะฮะใกล้ห้าแสนแล้วโอเคห้าแสนแล้วนะฮะปั๊บโอเคตันแล้วนะฮะเดี๋ยวจะขายตัวนี้ทิ้งเลยนะฮะปึ๊บ ปึ๊บอ่ามาดูกันความสามารถของ Sleep Ball นะฮะนี่ฮะตีธรรมดาเป็นอย่างนี้นะฮะ โชว์ เอาเอาหมอนอ๋อหมอนทุบเหรอ โอเคโอเคเอาคูณสองแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นมันจะช้าเกินนะฮะหมอนทุบมีแค่นี้เหรอหมอนทุบอย่างแค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอแค่นี้น่าจะหมอนทุบ อืมลองดูก่อนนะฮะ หมอนทุบอย่างเดียวเหรอ อืม น่าผิดหวังนะหมอนทุบอย่างเดียวนะวางได้หนึ่งตัวนะครับแต่แค่นี้ก็โหดแล้วครับผมเพราะว่า damage หนึ่งแสนเลยนะแล้วก็ เอ โอ อี ตั้ง สองแสนห้าหมื่นนะฮะแต่ เอ โอ อี มันมันคืออันไหนอ่ะ ผมไม่เห็น เอ โอ อี เลย อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูไกลๆก่อนแล้วกันปุ๊บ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 อ่ะคูณสี่อ่ะเดี๋ยวเอา auto skip ด้วยนะฮะ ดูดีไหวไหมไหวไหมนะฮะ โอ้ยหลับเอ้ยหลับได้ไงอ่ะ อ๋อมีหน้าล่ะถึงถึงถึงเพียงแค่ขั้นอันนี้นะฮะเพราะมันหลับนี่เองนะฮะอันนี้คืออะไร target อ่ะมาดูนี่กันนะฮะปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อคือคลิกปุ๊บแล้วมันจะระเบิดเลยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เแป๊บนึงนะขายทิ้งก่อนนะฮะอันนี้ target ปึ๊บอ๋อนี่ฮะ นี่ครับนี่ครับเราคลิกปุ๊บมันจะมันจะเป็นอันนี้เลยฮะเอฟเฟกต์โจมตีได้เลยนะฮะกราฟิกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กราฟิก particle เปิดให้หมดเลย อ่าเอาแค่นี้พอ โอเคมา target ปึ๊ก โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อจะ target ตอนที่เรายืนยืนนะฮะ โอเคโอเคเจ๋งอ่ะ นี่ไง ปึ้งโอ้โหเฮ้ยเจ๋ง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 เฮ้ยเฮ้ยดีนะเนี่ยเดี๋ยวเราเอามาตัวตัวนี้บ้างตัวหมอนบ้างโอ้มีเอฟเฟกต์นะฮะ เอฟเฟกต์ปลา โอ้นี่ฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้เป็นแบบแบบใหม่นะผมเพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยไม่ค่อยเห็นเอ่อ game ไหนทำแบบนี้เลยนะ target อย่างนี้นะฮะ ปึ้งฮะลงหัวฮะลงหัวฮะ นี่ฮะโกงอยู่นะโกงอยู่นะเอ๊ะผมว่ามันทำ เอ เอฟ เค ได้ไหมเนี่ยอย่างนี้ เอ้ยน่าสนใจนะเนี่ยน่าสนใจนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะฮะ ปึ้งเอ้ยน่าสนใจมากครับสองตัวนี้ผมว่าเก่งมากๆนะฮะทุกคนดูจากทรงแล้วนะครับใช้ได้เลยครับถ้าเกิดใครที่ไม่มีตัวเล่นนะฮะแนะนำสองตัวนี้เลยครับผมถือว่าดีนะครับก็สำหรับนี้นะผมขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะผมให้คะแนนสองตัวนี้เออสักประมาณเต็มสิบแล้วกันนะทั้งสองตัวนะฮะ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ part หน้าครับผมทุกคนเจอกันจ้า